หนังเรื่องโอตี๋ โอตี๋นั้นเป็นเรื่องของเด็กหนุ่มไทย เชื้อสายจีนชื่อว่าโอตี๋ เขาเติบโตมาในสังคมพ่อค้าแม่ค้าตลาด โอตี๋เป็นพวกที่ปากไม่ดี แต่เป็นคนมีน้ำใจ ทุกคนในตลาดจะรู้จักเขาเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นแม่ค้า ป้าแถวบ้าน จนไปถึงพวกบรรดาเหล่านักเลงเจ้าถิ่น เรื่องราวได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อมีหัวหน้านักเลงรุ่นใหญ่อย่างเฮียกวง ที่พยายามลากโอตี๋เข้าสู่วงการธุรกิจผิดกฎหมาย เพราะเห็นว่าโอตี๋นั้นมีแวว เนื่องจากว่าโอตี๋นั้นเขาเป็นคนใจกล้า บ้าบิ่น และมีฝีมือ จึงคิดอยากได้มาเป็นลูกสมุน เพื่อที่จะใช้ประโยชน์ในภายภาคหน้า แต่โอตี๋เขานั้นได้ตอบปฏิเสธเฮียกวง เพราะว่าเขาไม่อยากไปทำเรื่องผิดกฎหมาย ขอทำมาหากินแบบสุจริต ขายของช่วยแม่อย่างเดิมดีกว่า เฮียกวงจึงไม่พอใจเป็นอย่างมาก เมื่อถูกโอตี๋นั้นตอบปฏิเสธ เฮียกวงจึงได้เริ่มแผนการกลั่นแกล้งโอตี๋ ทั้งส่งลูกน้องมาปั่นป่วนโอตี๋ ทั้งข่มขู่และใส่ร้ายป้ายสีสารพัด พร้อมทั้งไล่เพื่อนฝูงโอตี๋ ไม่ให้มายุ่งเกี่ยวกับเขา เพื่อนบางคนที่ทนแรงกดดันไม่ไหว ก็พากันหันไปเข้าข้างเฮียกวงจนหมด เหลือเพียงแต่อาแปะกับแฟนสาวของโอตี๋ที่ยังอยู่ข้างเขาเรื่อยมา เฮียกวงได้สั่งลูกน้องปิดตลาด และเล่นงานโอตี๋อย่างหนัก โอตี๋สู้แบบไม่มีทางสู้ เขาสู้เหมือนกับหมาไล่กัดกับรถถัง สู้ทั้งที่รู้ว่าตัวเองนั้นเสียเปรียบและไม่อาจสู้ได้ จนสุดท้ายชาวบ้านในตลาดก็เริ่มทนไม่ไหว เมื่อเห็นว่าโอตี๋นั้นถูกรังแก แต่เขาก็ยังสู้ แม้ว่าเขาจะมีแค่ตัวคนเดียว ทุกคนเริ่มต่อต้านและรวมพลังกัน ลุกขึ้นมาช่วยโอตี๋และขับไล่เฮียกวงออกจากพื้นที่ ตอนจบนั้น โอตี๋ที่นอนเจ็บอยู่ แต่ใบหน้าของเขานั้นเต็มไปด้วยรอยยิ้ม เพราะหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ของเขา จึงทำให้คนทั้งตลาดที่เคยอยู่แบบหลบๆ ซ่อนๆ นั้นมีความกล้าที่จะลุกขึ้นมาสู้กับความอยุติธรรม